ข้อที่สามนะฮะถามว่าในฝั่งทางด้าน การดูแลรักษาเกี่ยวกับโรคอ้วนในปัจจุบันเนี่ยคุณหมอที่ดูเรื่องของ obesity เนี่ยนะครับเรามองเรื่องของโรคอ้วนออกเป็นกี่แบบหลายๆคนคงจะคุ้นๆว่าอ่านะฮะคุณเรนซูเปอร์สตาร์เรานะฮะน่าจะรู้จักพี่เรนเนาะพี่เรนพี่เรนนะครับไม่ใช่พี่เรนพี่เรนซูเปอร์สตาร์จากเกาหลีของเราเนี่ยไปตรวจสุขภาพแล้วก็มีค่าดัชนีมวลกายเกินนะเกินยี่สิบห้านะฮะคุณหมอบอกให้พี่เรนไปลดน้ำหนัก อะไรนะพี่เรนมองแล้วนี่คือตัวมีแต่กล้ามนะครับต้องต้องไปลดน้ำหนักหรอพี่เรนเป็นคนที่อ้วนหรอนะฮะหรือตัดภาพไปอีกฝั่งอเมริกานะครับเราจะเจอว่านักกีฬาอเมริกันฟุตบอลเนี่ยตัวใหญ่ๆเนาะต้องวิ่งเขาต้องตัวใหญ่ถูกไหมส่วนใหญ่ทุกคนก็จะ muscular นะฮะทั้งนั้นเนี่ย ก็ใช้ บี เอ็ม ไอ ทุกคนก็เกินสามสิบอ้าวคุณหมอหมอบอกว่าอ้วนแบบนี้จริงหรือไม่อ่าก็ต้องบอกว่าไม่จริงนะครับจากการที่เรารู้สัดส่วนองค์ประกอบร่างกายแล้วเนี่ยกลุ่มกลุ่มคนเหล่านี้ไม่ใช่คนที่อ้วนนะเราไม่ได้ใช้ บี เอ็ม ไอ ในการที่จะเอามาวินิจฉัยนะครับ กลุ่มที่เป็นนักกีฬานะครับหรือกลุ่มที่เป็น muscular กายทั้งหลายเนี่ยก็ต้องบอกว่าเราไม่ใช้ดัชนีมวลกายในการวินิจฉัยเรื่องของอ้วนนะครับปัจจุบันนี้ถ้ามองมุมมองเรื่องของอ้วนทางด้านหมอที่ดูเรื่องโรคอ้วนเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มนะครับเรามีคำศัพท์นิดนึงเนาะกลุ่มแรกนะครับเราเรียกว่าเป็น pre-clinical obesity pre แปลว่ายังยังยังไม่มี clinical คือยังไม่มีอาการนะครับกลุ่มที่สองเราเรียกเป็น clinical obesity ก็คือคนที่อ้วนนะบวกกับมีอาการนะครับเดี๋ยวเราให้ฟังเนาะเอา clinical obesity ก่อนนะครับก็คือคนที่มีค่าดัชนีมวลกายที่เกินสี่สิบเป็นต้นไปอันนี้เอาละเพราะส่วนใหญ่ก็ถือว่ามี obesity ที่ชัดเจนหรือนะครับคนที่อาจจะมีดัชนีมวลกายอย่างเช่นถ้าฝั่งฝรั่งเกินสามสิบถูกไหมมีรอบเอวที่เกินอ่ะบวกกับรอบเอวที่เกินบวกกับมีเปอร์เซ็นต์ไขมันที่เกินอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นอ้วนนะครับเข้าเกณฑ์เรื่องของโรคอ้วนโดยชัดเจนแต่คราวนี้นะฮะอ้วนบวกกับมีโรคต่างๆไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันไขมันสูงนะครับ โรค โรคที่เกี่ยวข้องหรือภาวะที่เกี่ยวข้องกับการที่มีไขมันมากขึ้นอย่างเช่นนอนกรนกลางคืนการเคลื่อนไหวการออกแรงแล้วเราหายใจไม่ทันหายใจไม่พอนะครับการที่มีตับคั่งไขมันหรือการที่เรามีน้ำหนักที่มากขึ้นเขาทำให้กระทบการใช้ชีวิตประจำวันของเราไม่ว่าจะเป็นการลุกนั่งเดินเหินทั่วไปนะครับการนอนการทำกิจวัตรประจำวันเนี่ยถ้ามีอะไรที่กระทบ daily activity จากการที่เราอ้วนขึ้นถือว่าเรามี clinical obesity กลุ่มนี้ต้องดูแลรักษา แต่ถ้ามีอ้วนอย่างเดียวมวลกายเกินรอบเอวเกินเปอร์เซ็นต์ไขมันเกิน อาการดังต่อไปเนี้ยยังไม่เกิดขึ้นนะฮะเราเรียกว่าเป็นเราเรียกว่าเป็น pre-clinical obesity ซึ่งก็ต้องทำเหมือนกันนะฮะก็ต้องลดน้ำหนักเหมือนกัน แต่การเข้มข้นในการลดอาจจะไม่เท่ากับกลุ่มแรกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงมองโรคอ้วนในปัจจุบันนี้นะครับ โดยใช้เรื่องของอะไรเอ่ยไขมันเป็นตัวตัดทุกคน เราเรียกว่าเป็นประเมินหาภาวะไขมันที่เกินหรือไขมันที่ผิดปกตินะครับ หรือใครที่อ่านเพจหมอประจำจะได้ยินคำว่าเป็น excess body fat นะครับ หรือมีภาวะ excess adiposity เนาะคราวนี้จะไปดูว่าเป็นโรคเป็น clinical หรือเปล่า ก็ต้องอาศัยอะไรเอ่ย การประเมินจากแพทย์เนาะตรวจร่างกาย ซักประวัติ แล้วก็ตรวจเลือดอันนี้สำคัญมาก เพราะเราจะได้รู้น้ำตาลไขมันค่าไตเป็นยังไงค่าตับเป็นยังไงนะครับเอาละก็ โดยสรุปแล้วเราก็จะเห็นว่าจริงๆ โรคอ้วนก็คือโรคที่มีมวลไขมันที่เยอะนะครับ จึงโรคอ้วนไม่ใช่โรคของการที่มี บี เอ็ม ไอ ที่เกินเนาะการที่มี body composition ที่เปลี่ยนไปจากเดิมนะครับ โดยที่สัดส่วนของไขมันเนี่ย fat มากขึ้นนะครับ หรือ fat อาจจะไม่ได้มากเยอะก็ได้ แต่ว่าในคนคนนั้นการที่มี fat เพิ่มขึ้นจากเดิมแม้เพียงเล็กน้อย แต่ fat นั้นกลับทำหน้าที่ผิดปกตินะครับ เราเรียกภาวะว่าเป็น sick fat disease ก็คือไขมันเพิ่มขึ้นอาจจะ สองถึงสาม กิโลอ่ะแต่ทำให้มีเรื่องไขมันในเลือดสูงแล้วนะ มีเรื่องของอ้วนเบาหวานแล้วเนาะอะไรอย่างเงี้ยครับอ่ะก็ต้องบอกว่าอีก concept หนึ่งครับทุกคนอันนี้สำคัญมากเลยนะครับ ลืมเล่าตั้งแต่ สองข้อแรกก็คือ ปัจจุบันเรามองเรื่องของ obesity อ้วนเป็นโรคเรื้อรังเนาะเป็น chronic disease เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะเห็นภาพแล้วว่าการรักษาโรคอ้วนในปัจจุบันเนี่ยไม่ใช่การที่แบบรักษากันแค่ประมาณสัก สี่ถึงหก เดือน หรือแค่ประมาณปีหนึ่งแล้วหยุดอ่ะคำว่าหยุดในที่นี้หมายถึงหยุดทุกสิ่งอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหยุดพฤติกรรมดีๆ ที่เราเคยทำไม่ว่าจะเป็นการคุมอาหารที่ดี การออกกำลังกายที่เหมาะสม หรือการใช้ยาอันนี้สำคัญมาก เดี๋ยวข้อหลังๆ หมอจะมา recap เรื่องนี้ให้ฟังนะครับ โรคอ้วนเป็น chronic disease ตราบใดก็ตามที่เราดูแลรักษาเขาแล้ว น้ำหนักเราลง เราจะต้องทำต่อไป ไม่ว่าจะด้วยวิธีการใดก็ตาม ลองจินตนาการว่าเราเหมือนเป็นโรคภาวะความดันสูงหรือเบาหวานที่ต้องใช้ยาควบคู่กับไลฟ์สไตล์นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราโอ้แบบน้ำตาลเราคุมดีละกินยาไปสักประมาณ สี่ ห้า หก เดือนอย่างนี้ฮะแล้วก็ไม่เอาละไม่กินละยาไม่ฉีดละอินซูลินใช่ไหมฮะ สิ่งใดๆที่เคยดีในช่วงที่เราทำเขาก็จะย้อนคืนกลับมาสู่ต้นทุนนะครับจุดตั้งต้นเหมือนเดิม โรคอ้วนแนวการคิดในปัจจุบันก็เหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการดูแลรักษาโรคอ้วนปัจจุบันเราจะต้องทำเป็น long term นะฮะทุกคนระยะยาวไป ส่วนจะด้วยวิธีไหนความเขาเรียกว่าความเข้มข้นกลวิธีวิธีการที่จะเอามาใช้เนี่ยเราปรับกันได้นะครับ